Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการ Theory of Love ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ปีของเราอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love นะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันพุธทุกช่องทางของ Salmon Podcast ในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบนะคะ
ครับผม
เออ สลับสคริปต์ให้มันงงๆนิดนึงด้วยวันนี้ เพราะมันคือ อี พี ที่เก้าสิบแล้ว
จะเป็น เก้าสิบ ใช่ไหม
ใช่ก็ก็
โอเค
เออ แต่จริงๆน้องตั้มเขาไม่ชอบให้พูดชื่อ อี พี เพราะน่าจะสลับกันได้
<chuckles>
พี่ขอโทษ
โอเค
นะคะ เรื่องนี้เขาพูดถึงแฟนเก่าคนโปรด แต่ดิฉันอะโปรยชื่อสวยๆไว้ว่าไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจ
อา
นี่ บางทีมันก็เลิกกันไปแล้วนั่นแหละนะ พูดก็พูด
อือฮึ
ความหมายคือก็ไม่ได้คบกันแล้วแหละ แต่ก็
อืม
อาจจะไม่ได้ลืมได้
อืม
อืม พี่มีไหม
ไม่มี พี่มีแฟนคนเดียว นี่ ไม่ใช่
โอ๊ยเหนื่อยว่ะ จริง
<laughs>
<laughs> ไม่มีแฟนเก่าที่แบบ อืม ก็ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ ก็รู้สึกดีอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะ พี่มีแฟนแค่แบบทั้งชีวิตมีอยู่ สาม คน อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ
ไม่มีคนไหนเข้ารอบเลย
ม ไม่ มันก็หมายถึงจำได้ว่าเป็นยังไง แต่แบบไม่ได้แบบจะโหยหากลับไป หรืออะไรอย่างงั้นน่ะ
อ่า เราคิดถึงเลยรู้สึกดี มีไหม
อืม แต่มันก็คิดถึงน้อยนะ
อืม
เออ ไม่
เรียกว่าสามคนก็คือยังรักคนนี้ที่สุดอยู่ดีใช่ป่ะ
เออ ใช่ๆ
เออ แล้วแต่เราคิดว่าในคนที่เขามีเยอะๆ หรือเคยมีมาบ้างแบบในเวลานานๆ
อืม อือฮึ
แล้วคนที่เริ่มมีแฟนเร็วอ่ะ อย่างเงี้ย
อือๆ ๆ
ก็มี อ๋อ อ๋อก็มี
อ้าว เหรอ
เออ บอกบอกได้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนที่รู้สึกเยอะที่สุดหรอก
อา
มันด้วยวัยด้วยอะไรด้วยไง มันก็เหมือนโตแล้วอ่ะ
อา
เออ แต่
ไม่พูดอย่างงี้เดี๋ยวแฟนโมโหเปล่า
ไม่ไม่เขารู้
<chuckles>
นี่
เขาก็มีเหมือนกัน
เออ เอ้า อะไรวะเนี่ย คือจริงๆอ่ะ
<laughs>
เขาเรียกว่าพอได้ research เพื่อทำ อี พี เนี่ย อ่ะเราเข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรละกัน
อา อา
อ่ะ
เฮ้ย ดีนะ จะได้แบบไม่รู้สึกผิดกับตัวเองนะ
ไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกผิดเลย แล้วก็
อืม
ปกติ แล้วก็จริงๆอ่ะ เราไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหา ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
อือ ๆ ๆ ๆ
เรียกว่ามันเป็นความทรงจำสีไม่จางดีกว่าค่ะ
อือฮึ
คือมันมีหลักการอยู่ว่ามนุษย์อ่ะ จะนึกถึงเรื่องราวในอดีตอ่ะ สวยงามกว่าความเป็นจริงนิดหน่อย
อือฮึ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ ใช้คำว่า
อืม
in the glossy color
อือฮึ
คือมันจะสวยกว่าความจริงอยู่นิดนึง
อืม
เพราะว่าเราว่าเรื่องวันนั้นน่ะมันเจ็บกว่าวันนี้เว้ย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรในอดีตที่เป็นความรู้สึกอารมณ์อ่ะ
อืม อะฮะ
เราจะไม่จำหรอกว่ารู้สึกแย่เว้นแต่มันแย่มากๆเลยอ่ะ
อาๆๆ
ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีมันจะถูกลดทอนไปแล้วเหลือแต่อะไรที่เราประทับใจ
ใช่ๆ
อืม
จริง ๆ คือมันแม้แต่ว่าแบบเรื่องที่ไม่ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักโดยตรงนะ อย่างแบบสมมุติว่าเราแบบโดนรถชนขาขาด อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็มาเหมือนตอน สมมุติถ้าแบบ อะ เราไปถามคนว่า โอเค ตอนนี้ความสุขเท่าไร เขาบอก อะ เจ็ดแปด อย่างเงี้ย เต็ม สิบ แล้วก็ถูกรถชนไป ไอ้คะแนนก็จะลดลงใช่เปล่า ขาขาดก็จะเหลือ หนึ่ง เหลือ สอง ในความสุขในชีวิตของเรา อะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นผ่านไปสักปี สอง ปีอะ กลับมาถามอีกทีอะ ความสุขจะกลับมาพอ ๆ กับเดิม ก็คือขึ้นมา
อืม
เจ็ดแปด เหมือนเดิมแล้ว ทั้งที่ขามันขาดไปแล้วเหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งตาม common sense เราก็มักจะคิดว่า เฮ้ย ขาขาดไปแล้วมันก็น่าจะแบบทุกข์ แล้วก็ทุกข์ไปตลอด
จุดหนึ่งเราจะลืม
เออ
จุดหนึ่งเราจะแค่ไม่ได้อะไรกับมันมากนักเอาว่านะ
อืม
แล้วก็ในความสัมพันธ์นะวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องราวจุกจิกมากมาย
อืม
แต่ตอนมีลงมีลูกเราอาจมองกลับมาแล้วไม่รู้สึกเหมือนกันก็ได้เราอาจจะจำแค่ส่วนที่มันดีก็ได้
อือฮึ อืม
เออถ้าไม่เลวร้ายมากนักอะส่วนที่ดีมันจะถูกเก็บไว้แต่ส่วนที่ไม่ดีมันจะถูกถอนออกไป
อืม
ทีนี้แฟนเก่าเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำเราในฐานะบุคคลของวันวานค่ะ
อือฮึ
ความสุขจากเมื่อวาน
อืม
นอสตาเจีย ขนมที่เคยชอบรายการทีวีที่ดูบ่อยๆเขาเป็น element นั้น
อืม อา ตอนเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ อะฮะ
แค่นั้นเองค่ะ ทีนี้แฟนเก่าเนี่ยนะมันจะชอบเชื่อมโยง แฟนเก่าคนโปรดดีอย่างนี้ดีกว่า
อะฮะ
เขาจะเชื่อมโยงกับความทรงจำชิ้นใหญ่บางอย่างอุ้ยขอโทษค่ะเชื่อมโยงกับความทรงจำชิ้นใหญ่บางอย่าง
อา
อย่างเช่นโรงเรียน
อืม
มหาลัย
อือฮึ
ที่ทำงานที่แรก
อืม
รับน้องครั้งแรก
อืม
มันมีเขาอยู่ในนั้นไง
อา
เราไม่สามารถลืมคณะแรกที่เราเรียนได้ไม่สามารถลืมมหาลัยโรงเรียนได้
อะฮะ อืม ๆ ๆ
และอีนี่มันด้านเป็นความทรงจำที่สีสดในนั้นเหมือนกัน
อะฮะ
เออมันก็เลยลืมไม่ได้
อา
ไม่พอค่ะแฟนเก่าคนโปรดของหลายๆคนเนี่ยมันเป็นแฟนเก่าที่ใช้ชีวิตกับเราในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่น
อา
ความจำมันดี
อา
เขาอธิบายแบบนี้เลย
เหมือนเพลงแบบพอเราอายุเยอะขึ้น เราก็จะแบบจำเพลงแบบสมัยวัยรุ่นได้ดีอะ แต่ว่า ส เพลงสมัยเนี้ยก็จะแบบไม่ค่อยจำแล้วเนาะ
เพราะช่วงนั้นความจำมันดีกว่าด้วย
เออ
เออดังนั้นอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนั้นรายละเอียดจุกจิกดันนู่นนี่ความสุขที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
อือฮึ
มันเกิดขึ้นในเวลาที่สมองทำงานได้ดีที่สุด
อือฮึ
แล้วก็จำ
อืม
แล้วมันก็จะชัดเจนแล้วมันจะติดอยู่ในสมองเนี่ยนานกว่า
อืม
ซึ่งยิ่งไม่พอไอ้ช่วงวัยรุ่นที่ว่าเนี่ยนอกจากความทรงจำมันดีแล้วอ่ะไม่ค่อยมีอะไรให้โฟกัสด้วย
อา
<laughs> ถูกไหมอ่ะไปเรียนโดนดุไหมโดนครูตัดเล็บตัดผมหรือเปล่า
ใช่ อา อะฮะ
ตกเย็นจะซื้ออะไรทำการบ้านกลับบ้านทำรายงานเรื่องมันน้อยมากเลยอะค่ะ
อะฮะ
แล้วเนี่ยบรรดาเรื่องที่พูดมาเนี่ยสิ่งที่ฟังดูแล้วสนุกที่สุดคือแฟนมากินข้าวด้วย
อะฮะ <chuckles>
เราก็เลยจำได้ไง
อา
เออ that's why ประกอบกับว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยหรือไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็โฟกัสน้อยพอกับเรานั่นแหละ
อะฮะ
เว้นแต่ว่าโอ้มันจะต้องไปทำงานที่แมคโดนัลด์ตอนกลางวันคือ
อืม
ถ้าเขาเป็นเด็กธรรมดาเหมือนเราอะ
อืม
เขาก็จะจำเราได้ชัดเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วเขาก็จะมีเวลามาสนใจเรา
อือ ๆ ๆ
มันก็เลยเป็นความทรงจำที่ดีค่ะที่ที่สวยงามที่จำง่าย
อืม อืม
ไม่แปลกที่จะเห็นของบางชิ้นฟังเพลงบางเพลงแล้วรู้สึก
อะฮะ
เพราะมันก็ผูกพันกับช่วงเวลาช่วงนั้นอย่างที่บอกมันเป็นความทรงจำเล็กในความทรงจำก้อนใหญ่อันนั้นน่ะ
อา
เออ คือถึงแม้ว่าวัยรุ่นมันจะว้าวุ่นอะเนาะแต่ความรับผิดชอบมันน้อยไง
อืม อา <chuckles>
เออพอมันมีอะไรดีๆมามันก็จะจำได้
ก็คือมีเรื่องเดียวให้ว้าวุ่น ว่างั้นเถอะ
เออมันเป็นเรื่องที่ว้าวุ่นสุดแล้วไอ้ความรักเนี่ย
อะฮะ
แล้วถ้าเกิดมันดันว้าวุ่นในทางที่ดีล่ะเป็นแบบโอ้โหใจเต้นตึกตักแต่สุดท้ายเขาเอาของขวัญมาให้ใหญ่มากมันก็โอ้โห
อา อา
reward system ทำงานเจิดจ้า
อะฮะ
ตุ๊กตาหมีตัวนั้นดอกไม้ตะกร้านั้นมันก็อยู่ในความทรงจำ
อา เนาะ หรือแบบบางทีก็แบบ
อืม
handmade อะไรอย่างเงี้ย
เออวัยรุ่นยุคนั้นน่ะลองคิดถึงอะไรที่วัยรุ่นทำเพื่อความรักล้วนๆดิ
อืม เออ
พับดาวเป็นโหลโอ
เอ้อเอาเทียน
ย ลองมาทำงานออฟฟิศสิ
เอาเทียนมาวางเป็นรูปหัวใจ อะไรอย่างเงี้ย
อีตอนเนี้ยแค่จะไปกินข้าวด้วยกันเลยยังไม่มีเวลาเลย
<laughs>
แต่ว่ารักกันมากนะเนี่ยความรักตรงเนี้ยเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวเป็นตนมากๆใกล้เคียงการแต่งงานที่สุดแต่คืออะไรเฮ้ยไม่ว่างเลยอ่ะ
อะฮะ เออ อา ๆๆ
เฮ้ยพี่กลับไม่ทันว่ะ
อืม
รักกันนะรักกันแต่ว่า
อือฮึ
มันไม่ได้บริสุทธิ์สวยงามมีแต่หัวใจล้วนๆมันมีความจำเป็นมีอะไรที่ต้องเข้าใจมากขึ้นเนาะ
อา อะฮะ
ยุคนั้นแหละนั่งไปสิพับดาวไปสิวันละสิบดอกยี่สิบดอกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อะฮะ
แต่งเพลงให้โอ้
อา
วาดรูปให้
<chuckles> อา
ลองนึกถึงอะไรที่วัยรุ่นแบบทำเพื่อใครสักคนฉันได้ทำเพื่อความรักอ่ะ
อา ๆ ใช่ ๆ
มันก็ฟังดูก็สนุกแล้วนะ
เออ
เออแล้วถ้าเราเป็นคนได้ล่ะ
อา ประทับใจ
ประทับใจนะคะมันก็เลยไม่ถูกลบออกไปง่ายหรอกแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอ่ะไม่ได้รับบ่อยๆด้วยในชีวิตปัจจุบันอ่ะตอนนี้
อืม อืม อือๆๆ จริง
อืมทีนี้มันมีอันหนึ่งอันนี้น่ารักมากเลย
ครับ
ออมเรียก topic นี้ว่า topic ย่อยอันเนี้ยว่ารักครั้งเดียวรักตลอดไป
อือฮึ
คือเขาบอกว่ามนุษย์อะค่ะจดจำคนเป็นวงจร
อืม
เราจะจำคนในครอบครัวเป็น circuit ครอบครัว
อืม
แต่ถ้าใครที่เป็นคนแปลกหน้า
อืม
เราจะมี barrier บางอย่างใส่เขาก่อน
อือฮึ
เพราะสมองเราอะ detect คนนี้เป็นคนที่เราไม่เคยเห็น
อือฮึ
และอาจจะเป็นอันตราย
อา
เราก็จะอ่ะไม่ได้เราก็จะจะเอาเขาไว้เข้าแถวคนแปลกหน้า
อะฮะ
ดังนั้นใครก็ตามที่เข้าแถวแฟนมาแล้วอะ
อืม
เคยเป็นคนที่รักอะ
อืม
สมองมันไม่ได้มีการลบออกนะ
อืม
ถ้าไม่ได้ทำให้เกลียดจนแบบอ่ะงั้นมึงไปเข้าแถวคนแปลกหน้าเลยค่ะอย่างเงี้ยนะถ้ายังรักกันและเลิกกันไปตามเวลาด้วยเหตุผลธรรมชาติอะผู้ชายคนนี้จะยังเข้าแถวแฟนอยู่
<chuckles> อะฮะ อา
สมองเราจะเก็บเขาไว้ในโฟลเดอร์แฟนอยู่อะ
อะฮะ ๆ
แล้วมันก็จะยังอ้อถ้าเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ก็จะนึกถึงตุ๊กตาหมีตัวนี้เพลงนี้
อะฮะ
บ้านหลังนี้ความรู้สึกดีแบบนี้
อา
มันไม่หายไปนะคะ
อืม
อืมประกอบกับไอ้ที่เคยเล่าไปแล้วว่าทีมนักวิจัย <laughs> เขามาตั้งตี้กันเอาเอาเพื่อนนักวิจัยด้วยกันที่เพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่าเลิกไปสักพักแล้วอะ
อะฮะ อา
มาทำสแกนสมองอะ
อา
ให้เห็นรูปแฟนเก่าแล้วอยากรู้ว่าสมองส่วนไหนทำงานบ้าง
อะฮะ
มันเป็นส่วนของความโหยหาเขาใช้คำว่า craving อะ
อา
โหยหาสูญเสียรัก
อา
เกิดขึ้นพร้อมกันเลย
อา
มันก็เห็นหน้าแล้วมันยังรู้สึกอยู่อะ
ใช่
นานแล้วก็ยังรู้สึกอยู่
ครับ
ยิ่งแผลใหม่ยิ่งรู้สึก
อืม
อืม
แผลใหม่นี่ยิ่งแบบ พอ ๆ กับติดยาแล้วเลิกยา
ส่วนเจ็บปวดทำงานเลย
อา
แต่นานๆก็ยังรู้สึกอ๋อเราเคยได้รับแล้วเราเคยให้คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ว่าง่ายๆว่าเราอาจจะพยายามลบเขาไปออกออกไปจากเราในเชิงพฤติกรรมแต่สมองเราไม่ได้ทำงานแบบนั้นไง
อืม
มันยังรู้สึกอยู่ได้
ครับ
แล้วก็เรียกว่ารู้สึกครบลูปเลยด้วย
อืม
คือมีความสุขเสียใจโหยหา
อืม
เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย
ครับ
เรียกว่าเขาอะยังอยู่ในความทรงจำของเรานะคะไม่ว่าเราฟูมฟายหรือเปล่า
<chuckles>
หรือว่าเริ่มใหม่ไปแล้วก็ตาม
อา
ยังมีอย่างนี้อีก
ยังไงครับ?
เขาเรียกว่าน่าจะมีคนสงสัยว่าอ้าวก็มีแฟนแล้วนี่
อา
เออทุกวันนี้ก็ไม่ได้โสดคือถ้าโสดแล้วคิดถึงแฟนเก่ามันอาจจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะเราโดดเดี่ยวใช่ปะ
อืม
เขาบอกว่าไม่เลยเขาบอกว่าความจริงอะถ้าสมมติแฟนใหม่มีนิสัยอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบแต่แฟนเก่าไม่มี
อืม อา
มันจะเปรียบเทียบ
ผมมนุษย์ชอบเปรียบเทียบ
ใช่ประกอบกับว่าบางทีอะเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าแฟนเราตอนเรียนมหาลัยนิสัยไม่ดีของมันคืออะไร
อา อา ใช่ ๆ
เออเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอาจจะเป็นคนมีทัศนคติเหยียดเพศเหยียดผิวไม่รู้อะไรเลยเพราะมันก็เด็ก
อา อา
แต่ไอคนปัจจุบันเนี่ยอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยมันชัดชัดอะไรที่เราไม่สบายใจกับเขาเนี่ยมันปะทะใส่หน้าเราทุกวันน่ะ
อา อา
เออกับไอแฟนเก่าที่มันเหลือแค่ความทรงจำที่ดีอ่ะ
อา
มันก็เทียบเป็นธรรมดา
เออ
หมายถึงมีความรู้สึกสบายใจที่จะคิดถึงแฟนเก่า
อา มันเหมือนแบบ อา เด็ก สมมุติว่า เด็กบ้านรวยกับบ้านจนแล้วกัน คือเขาโตขึ้นมาเนี่ย คือเขาก็ไม่รู้หรอกเขารวยหรือเขาจน เพราะมันไม่เคยถูกเทียบไง
อืม
มันต้องโตจนถึง โอเค ไปลองจน ไปลองรวย แล้วมันถึง อ้าว นี่เราจน
อ๋อนี่ฉันจน
เออ <chuckles> หรือนี่ฉันรวย อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งยิ่งโตขึ้นเรายิ่งเรียนรู้ดีกว่า
อะฮะ
และในความเป็นจริงอะโลกมันไม่ได้สวยงามขึ้นนะเวลาเราโตขึ้นอะเราก็เห็นอะไรมากขึ้นอะ
อะฮะ อืม
เทียบกับคนที่เราไม่ค่อยรู้จักอะไรแล้วมองเขาอะ
อืม
มันก็ดีเสียต่างกันมันออกจะไออดีตมันต้องดีกว่าอยู่แล้วอะ
อือฮึ
อืมเขาบอกว่าบางทีอะการคิดถึงแฟนเก่าอะ
อืม
มันไม่ใช่คิดถึงแค่ตัวแฟนเก่านะ
อือฮึ
มันคิดถึงซีนซีนอะแบบว่าไปไหนกันไปเที่ยวที่ไหนกัน
อา อะฮะ
เหตุการณ์ตอนนั้นมวลตอนนั้นมันไม่ได้คิดถึงตัวเขาในฉากขาวๆอะค่ะ
อา
มันคือคิดถึงสิ่งที่เคยเจอมากับเขา
อือฮึ
ซึ่งมันก็เป็นการคิดถึงความสุขของตัวเองในวันนั้นด้วย
อืม
เออเขาบอกว่าบางคนน่ะใช้ความรู้สึกพวกนี้หลีกหนีความวุ่นวายในปัจจุบัน
อือฮึ
อืมยิ่งไปกว่านั้นน่ะเคยได้ยินคำว่าไม่มีเธอวันนั้นไม่มีฉันวันนี้ปะเหมือนแบบแฟนเก่าเรามีผลกับตัวตนเราวันนี้
อาแน่นอน
อดีตของเรามีผลกับตัวตนเราวันนี้
อะฮะ
เขาเรียกว่ามนุษย์อะยึดโยงอดีตเข้ากับความภูมิใจในตัวเองด้วยแล้วก็ตัวตนที่ผ่านมา
อะฮะ อืม อืม
การคิดถึงอดีตก็เป็นทรอฟี่เล็กๆอืมที่ถ้าสมมติชีวิตปัจจุบันมันวุ่นวายมันหนักหนามากเขาอาจจะมีคิดถึงอดีตรูปนึงแล้วรู้สึกสบายใจก็ได้
อืม อือฮึ อืม
ทีนี้มันมีนักวิจัยที่ต่อยอดความคิดอันเนี้ย
ครับ
เขาก็ทำล็อกขึ้นมา
อืม
ทดสอบเรื่องนี้ค่ะโดยใช้ชื่อว่า Dear Old Love
อือฮึ
ให้ผู้เข้าร่วมวิจัยอะ contact กับแฟนเก่าผ่านบล็อกนี้
หมายถึง ยังไงนะ
แล้วผ่านคือ contact กับแฟนเก่าหมายถึงว่าเขียนไดอารี่แลกกัน
อา เหรอ?
ผ่านบล็อกนี้แบบไม่มีไม่มีช่องทางอื่นเลยนะ
อืม
โดยที่มีคน observe
อืม
แล้วก็ไปประเมินเขาบอกว่าพวกเนี้ยสุขภาพจิตดีขึ้น
อ้าว เหรอ?
อืมเหมือนกับก็ดินฟ้าอากาศได้คุยกับคนที่เขาเรียกว่าน่าจะไม่มีออมเดานะเพราะมันคงเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันโดยไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันอีกแล้ว
อะฮะ
อืมรับแต่ดีเลยไม่รับเสียแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าข้อเสียอยู่ที่คนปัจจุบันละ
เออ ๆๆ เออ
ก็ได้คุยกันแบบถึงแบบแลกเปลี่ยนนั่นนู่นนี่ลูกเล่างานการอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
กับคนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราแล้วแต่เคยรู้สึกดีต่อกัน
อือ ๆ ๆ
เออโดยที่ความปลอดภัยโปร่งใสต่างๆก็มีคนวิจัยตรงกลางเป็นคนแบบเฮ้ยไม่ไม่ได้ไปแลกลายกันส่วนตัวนะอะไรอย่างเงี้ยคุย
อา ๆ ๆ เฮ้ยเคยรู้สึกงี้เหมือนกัน
คุยแค่เรื่องนี้เท่านั้น
เออ กับคนที่เคยจีบ
อ่า
แล้วรู้สึกว่า คือตอนนี้ก็ไม่ได้จะจีบแล้ว แต่พอคุยกับเขาก็รู้สึก เออ ก็โอเคนี่นา อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีเออก็ไม่ได้
ไอ้แต่ตอน ตอนจีบนี่คือรู้สึกทรมานนะ เพราะจีบไม่ติดไง
อ่า
เออ
มันปราศจากความเจ็บปวดอะไรเงี้ยตรงนี้มันกลายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่ปียังเคยพูดเลยว่าในความรักมันมีทั้ง love ทั้ง hate แต่การที่
อา
move on ไปแล้วไปอยู่เรื่องใหม่แล้วกลับมาคุยมันไม่ได้มี hate แล้วไง
อือ ๆ ๆ
มันคิดถึงแต่อะไรที่ดี
อืม
มันก็อาจจะดีก็ได้เขาบอกว่าพวกนี้พอทำไปแล้วสุขภาพจิตดีขึ้นนิดนึง
อืม มันไม่ได้คาดหวังเนาะว่า เขาจะต้องแบบเป็นอะไรกับเรา
อืม
อะไรเงี้ย
เครียดน้อยลงแล้วก็ภูมิใจกับชีวิตปัจจุบันมากขึ้น
อะฮะ
ก็ก็ถือว่าโดยที่ไม่ได้เป็นเป็นอะไรกันหรือกลับไปสานต่ออะไรทั้งสิ้นนะนะคะ
อืม อะ งั้นก็ลองไปคุยกับแฟนเก่าดูเนาะ
<laughs>
<laughs>
เออก็มันมีเหตุผลด้วยเนี่ยที่ปีเมนชั่นมาเนี่ยว่า
อา
เออการแบบเพราะว่าการคิดถึงแฟนเก่าอะ
อา
นอกจากในแง่ดีแล้วมันก็มีโดปามีน withdraw ด้วยนะโดปามีน withdraw คือยังไงนะคะ
อาใช่ๆ ก็คือปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยคิดถึงแฟนเก่าในช่วงที่เรามีแฟนใหม่แบบตอนเริ่ม ๆ อะ ถูกเปล่า คือถ้าสมมุติเราเพิ่งคบกับคนนี้แบบใหม่
อืม
ๆ เลยอะ แบบ อ่า คบได้ เดือนสอง เดือน อะไรเงี้ย เราคงไม่แบบ
จะยังเห่ออันนี้อยู่แหละจะยังไม่คิดถึงแฟนเก่าหรอกอืม
เออ ใช่ เราเราจะยังไม่ถึง เราจะไม่คิดถึงว่า เฮ้ย แฟนเก่าเราดีอย่างงู้นอย่างงี้ แต่ว่าเราจะเริ่มคิดถึงแฟนเก่าอะ คือเมื่อคบแฟนใหม่เนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า อ่า ในช่วงที่เราคบกับแฟนใหม่เนี่ย ช่วงต้น ๆ เนี่ย มันก็จะมีฤทธิ์ของการ เขาเรียกช่วงโพรโมชันนะ
อืมโดปามีน
อ่า ก็คือจะมี อ่า สารเคมีสมองตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดปามีนเนี่ย เป็นสารที่ เอ่อ หลั่งตอนที่เราตกหลุมรักเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดความตื่นเต้น รู้สึกมีความสุข รู้สึกอยากเจอคนนี้อย่างหัวปักหัวปำ แล้วก็คิดถึงแต่คนนั้น อะไรเงี้ย มองเห็นแต่ข้อดีของคนคนนั้น ก็คือเป็นแบบ crazy in love อะไรเงี้ยนะ
อือหือ
อะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ย ก็ข้อเสียของคนคนนั้นนิดๆหน่อยๆก็จะกลายเป็นข้อดี ข้อเสียมากๆของคนนั้นก็จะกลายเป็นข้อเฉยๆไป
อืม อืม
ส่วนข้อดีก็คือดีแบบบวกๆๆขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปหมดโปรนะครับ ก็คือโดปามีนก็จะค่อยๆลดลงมา ซึ่ง ช่วงระยะเวลาเนี้ยก็อาจจะกินเวลาประมาณสัก หก เดือนถึง สอง ปีนะครับ
อืม
พอโดปามีนลดลงแล้วเนี่ย มันก็เหมือนแบบคล้ายๆน้ำลดตอผุดอ่ะ ก็คือไอ้ข้อเสียที่เราไม่เคยเห็นมันก็จะกลับมาเห็นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความแบบเบื่อ เฮ้ย ทำไมเจออย่างนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ พอมันเป็นเช่นนี้มันก็เลยกลับไปเทียบกับคนเก่า
ที่เราไม่เคยคิดถึงเลยตอนแรกอะนะ
<laughs> ใช่ ต้องบอกไอ้โดปามีนมันไปกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์เนาะ มันเป็นสมองส่วนอารมณ์
อืม
อ่า ไอ้การที่เราโดปามีนมันลด มันก็ทำให้สมองส่วนหน้าเนี่ยมันทำงานเยอะขึ้น ซึ่งเป็นสมองส่วนเหตุผล ส่วนเหตุผลมันก็ชอบเปรียบเทียบไง
อือหือ
อ่า เทียบอันนู้นเทียบอันนี้มีความคณิตศาสตร์ มีวิทยาศาสตร์มากขึ้น เออ นิสัยแบบนี้เราชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วการที่คิดถึงแฟนเก่าขึ้นมา จริงๆมันอาจจะแบบก็ ก็แค่เป็นเพราะว่าเกิดจากการที่ไอ้โดปามีนเนี่ย
ไม่ค่อยเห่อแฟนใหม่แล้วว่าง่าย
อ่าประมาณนั้นแหละ
หรืออาจจะเพราะอย่างที่บอกเคสก่อนหน้าเมื่อกี้ก็คือเบื่อชีวิตประจำวัน
<chuckles> อ่าฮะ
แล้วมันก็เออคิดถึงอดีตคิดถึงตอนที่ยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากแล้วมันเลยมีแฟนเก่าลอยมาอันก็เป็นได้
อ่า ครับ
หรือเขาเรียกว่ามันเป็นแฟนเก่าที่ดีในช่วงเวลาที่เราไม่ได้มีเกณฑ์อะไรเยอะแยะอย่างตอนเด็กๆตอนเรียนมหาลัยเนาะแล้วประกอบกับผู้ชายก็ทำโดยไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรมากด้วย
อืมอืม อืม อือฮึ
นอกจากรู้สึกดีก็ทำ
อืม
มันก็เลยพอมันรู้สึกดีเจอรู้สึกดีแล้วมันไม่มีอะไรแอบแฝงไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรด้วยเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆน่ะมันก็ทำให้ผู้ชายคนนี้กลายเป็นแฟนเก่าคนโปรด
อืม อือฮึ
ไปได้หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นแฟนที่มีความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่เราประทับใจที่สุด
อือฮึ
อืมใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าปกติอะดูแล้ว
อืม
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ
อา
เออแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าพูดขึ้นมาในเคสเนี้ยแปลว่าเขาไม่ได้พยายามไปรื้อฟื้นด้วยนะ
อะฮะ
ตราบเท่าที่ไม่รื้อฟื้นนะไม่ใช่ปัญหา
เออ
เออเจอได้คุยได้เนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะออมอยากให้อย่าลืมว่าทำไมแฟนเก่าถึงเป็นแฟนเก่า
อืม
มันไม่ได้ดีอย่างเดียวหรอกมันต้องมีเหตุผลที่ทำให้ต้องแยกกัน
อือฮึ
ถ้าด้วยปัจจัยชีวิตด้วยอะไรก็แปลว่าชีวิตอะมันได้สับรางระหว่างเรากับเขาทิ้งไปแล้วเรียบร้อยมันมันเปลี่ยนมาแล้วมันอยู่ใน
อือฮึ
stage ที่กลับไปไม่ได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะมีแฟนเก่าคนโปรดนะที่เจอกันในงานแต่งแล้วเพื่อนล้ออะ
อืม อา
หรือว่าแบบเอ้ยมีลูกคู่กันตอนเด็กนี่น่าอะไรอย่างเงี้ยเออหรืออะไรก็ตามแฟนฉันน่ะ
อะฮะ อา <chuckles>
ใช่ไหมล่ะเราก็มี feel แบบเจี๊ยบน้อยหน่าได้เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็
เออ เออ
ถ้าใครยังจำได้เจี๊ยบไปงานแต่งน้อยหน่านะ
อา ใช่
เออมันไม่ได้เป็นอะไรเลยอะค่ะ
จริง ๆ หนังเรื่องนี้มี component หลายอย่างที่เราพูดเนาะ แบบว่าพวกของเก่าทำให้คนแบบเหมือนแบบคิดถึงอดีต
ใช่เลย
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่เออเอ๊ะเขาควรจะซื้อเรานะพูดไปพูดมา
อืมๆๆ <chuckles>
<laughs> เออก็ก็เป็นก็เป็นความสัมพันธ์เก่าที่รู้สึกดีแล้วก็แบบมันเป็นเรื่องที่เคยผ่านมาแต่ไม่ได้ผ่านไปอ่ะและอาจจะไม่ได้ถูกกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะคะ
เออ อะฮะ
อย่าพยายามให้เป็นปัญหากันด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
ครับผม
เออแล้วก็ปัจจุบันก็คือปัจจุบันแล้วก็อย่าลืมว่าแฟนเก่าคนโปรดเนี่ยอาจจะเป็นแฟนที่เราประทับใจในช่วงเวลาที่ชีวิตไม่ได้มีอะไรมาก
อือฮึ
แต่ในวันนี้เนี่ยความวุ่นวายต่างๆนานาเนี่ยมันยังมีคนนี้อยู่
อืม
ไอ้คนที่เราบ่นปากเปียกปากแฉะทุกวันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้วก็ใส่ใจเราที่สุดในช่วงเวลาที่ยุ่งยากในช่วงชีวิตที่ทำงานแล้วของเราตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อือ ๆๆๆ
ก็ขอให้รู้ว่าปัจจุบันมันสำคัญกว่าอดีตเสมอนะ
อืม ครับ
อืม
ขอบพระคุณน้องออมที่ช่วยเตือนสติพี่ด้วยนะ
<laughs> มีมีช่วงกลับไปคุยกับคนที่เคยจีบแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันแฮะ
<laughs>
แต่ตอนแรกเปิดเปิดรายการมาบอกว่ามีแฟนแค่สามคนแล้วพี่ก็ชอบคนนี้ที่สุดแหละ แฟนฟังรายการหรือเปล่าเราอะ
ไม่ <laughs>
เออแฟนหนูฟังนะแต่ก็ได้อยู่แหละ
ไม่ว่าอะไรหรอก
แล้วมันก็มันก็ตกตะกอนว่าเออก็อ่านอย่างนี้ได้เหมือนกันเนาะ
เออ ไม่ตอนนั้นน่ะ ก็คือเหมือนแบบเราไปเหมือนไปเล่นไอ้ สามสิบ คำถามกับเขาด้วยเว้ย
อ่า
แต่ถามว่ามัน มันก็แค่รู้สึก มันก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ไอ้ความทรงจำเก่าๆมันย้อนกลับมา แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน
อืม
มันก็แบบ ก็ผ่านไปแล้วมันก็จบ
ก็จำรู้สึกดีแล้วไม่ได้มีอะไร
อืม ครับ
ต้องอย่าลืมว่า เราคิดถึงแฟนเก่าอะ เราคิดถึงแต่อดีตที่ดีนะ
อือฮึ
เออแต่ไอ้กับคนปัจจุบันเนี่ยมันเจอทั้งดีทั้งร้าย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยว่าเรื่องราวที่มันยังเล่นอยู่มันก็มีทุกอารมณ์นั่นแหละมันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขนั่นแหละ
อือๆๆ ครับ ครับ
มันถึงจะเรียกว่าความรักเนาะ
อืม
ค่ะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคนปัจจุบันละกัน
ครับผม
ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ